อาการลดผิด
ตัวนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน
เห็นไม่เดินนี่เนาะ
พ.ศ. 2566 เนาะ
เนี่ย
เดอ
มาดูก่อนนี่
อาแฮทำบุญสัญจรเนาะมาบุญทำบุญสัญจรเลอ
พัดลมเครื่องที่ครับ อันนี้คันเหลือจะพูดที่คันนี้
สิเจคีตำบลบ้านจานอำเภอกัลยาณิวัฒนาเวกิแมเนาะ
หัวใจเจ๊
แต่แค่เมื่อปฏิให้แวดาดับเบิลซีเลยเนาะ
เลือก
วันนี้วันที่
อันนี้
12 พฤศจิกายน 2566 ก็จะมีงานทำบุญสัญจรนะครับที่
เรามี ชื่อกับที่อยู่
อาสม
ชื่อที่อยู่ที่ดู
บ้านห้วยครกตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดีตอนนี้
อันนี้บอกกันเลย
คณะศรัทธาจากหลายหมู่บ้านก็ทยอยกันมา
ผมอยากกุศล
จากโซนแม่แดดก็มาแล้วนะครับ
แก ที่เราเริ่มหน่อยจุดสติที่หาเมตตาเดิมนะครับ เปลี่ยนเรื่องนะสีโอเว่นะโอเว่ก็เลย
เดี๋ยวเราไปอุทานละ
มาแล้วหลอกมา
<laughs> นี่ทยอยกันมาแล้วปัญญาแฮเล่นหรอแฮไป
ก็ครับแล้วแต่
เรื่องสิเลยโอเค
มีช่อง
พี่
แต่
ล้อมผับกโล
นี่แต่ก็ได้นี่ตาบูนี่แหละ
มังวาคีได้แฮเลยเนาะ
นะ ภาวนาเจ๊เนี่ย โอเคแต่เดี๋ยว
นี่มาไม่ให้ลงทะเบียนนั่นนะแฮ
นี่ เงินขอ เงินแจกถุงย่างเสี่ยงโชค ทิศทางเนาะเอาไปค้านี่เอาไปค้ารู้รางวัลใหญ่อ๋อซึ่งบอกกันเนี่ยรู้รางวัลใหญ่เลิกงานปีใหม่วันที่12 ธันวาคมเริ่มราศีกันก็
ก็บรรยากาศไหน
ราศี
ทยอยแห่ก็เลยเนาะ
เราไม่เป็นผู้
ทยอยแห่
อันนี้เนี่ย
ทยอยมาเรื่อยๆนะ
มาเรื่องนี้นะที่คืออะไรนะ
นี่เหมือนกับบริเวณอาสมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศบริเวณอาสมกันนะครับ
เจ๊
แต่ช่วงนี้กำลังเก็บเกี่ยวข้าวก็เลย
ผู้อภิการนี่ นะครับ
มา
ตัวอยู่กับเรื่องงานปีใหม่
น่าจะมา พอประมาณ
เนี่ยโชคดีเนี่ยในการเล่นเนี่ย
แต่ก็ทยอยกันมานะครับ ศาลาหลังนี้กำลังสร้างใหม่นะครับ
มา
นี่กำลังสร้างใหม่ เดี๋ยวไปเมืองก็เราบรรยากาศหน่อยเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในนะครับ
นั่นนี่
พื้นที
ที่ก็การมีงานเนี่ยเบอร์เจีย เบอร์จี
่ก็กว้างขวางอยู่นะครับบริเวณนี้
นั่นเนี่ยเจ้าก็เนี่ยไม่การเนี่ยเนี่ยการขี้ชี้เนี่ย เนี่ยลุยชี้เนี่ยอ๋อ
นี่คณะศรัทธาจากแม่ผาปูมาถึงแล้วนะครับ
ลุยชี้เนี่ยชี้เนี่ยมาละ เนี่ยเจ๊เนี่ยได้แต่ ลุกไปเนี่ยมาบูเจ๊
เนี่ยเมื่อเริ่มผ่าบุกโลหะเลยเนาะ เนี่ยเมื่อโมโชเริ่มผ่าบุกโลหะติวเลยหน่อย
เดี๋ยว
ไทยโมโชคนละเมื่ออะไรป่าเมื่ออุปนาไทยไง
มาบู
ก็เราบรรยากาศภายใน
ไม่มารางวัลใหญ่เลย
ก็เราบริเวณ
งานปีใหม่ที่ก็ลาเรนตาเปรสก็ สปอร์ตนี่รางวัลใหญ่ ไปลุกแล้ว นี่เธอได้ติดอะไรเนี่ย เช็คว่าทุกท่านเนี่ย คนเท่าไหร่ โชว์ดีอ่ะ มากินภาวนาได้แน่ พี่ มากินภาวนาได้แน่ โชว์เลย
ก็บรรยากาศหน่อย ไปเตรียมพื้นที่ มาอย่าไปทยอยมาเรื่อยๆ
อย่าเลย อย่าเลยนะ
คณะศรัทธาหมู่บ้านใกล้เคียงก็ทยอยกันมา แต่ที่ไกลๆ ก็มาแล้ว แถวแม่ผา
ทุกว่าให้เงตู้ นักโรงเงเนาะ นะให้พร
นี่แค่พยายามให้ทยอยให้มาเนาะ คนทยอยมา นี่คือบริเวณนะครับ
สวิโก้นะ ต่อแค่
นี่ฮะ นี่ค่ะ ศรัทธาเลอมองกว่าคี ตาแกให้มาโรงทาน
จักรยานห้าคันนี้ จักรยานพวกแก
นี่คือพื้นที่บริเวณโรงทาน ตั้งโรงทาน
พัดลม โอ้ จักรยาน พัดลม ด้วย
มาโรงทานหน่อยครับ คณะศรัทธาเลอมองกว่าคีให้มาโรงทาน นี่บรรยากาศ
ไม่ ยังไม่เล่น เดี๋ยวก็หลง
โอเค พวกเลอทางเข้าอาศรมเนาะ มีหมู่บ้านโอพีเนาะ ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าอาศรมนะครับ นี่เป็นถนนในหมู่บ้านนะครับ มาดูบรรยากาศ นี่คือ ทางนี้ไปดอยตุง ไปห้วยห้อมนะครับ อีบนละเซอสัญญาคีกับบัจจุคี อีพวกเลออาศรมห้วยครกเนาะ นี่คือเกศาลาหลังเก่าเนาะ นี่คือบริเวณนะครับ มาดูบริเวณ ตอนนี้ก็คนก็ทยอยมาได้ประมาณสัก 20% ละ ก็ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ก่อนนะครับ